ขอยินดีต้อนรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนสารคามพิทยาคม ในรายวิชาการงานอาชีพงานประดิษฐ์ ในช่วงการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์
อ่ะซึ่งวันนี้นะครับนักเรียนเราก็จะเรียนการทำบรรจุภัณฑ์จากใบตองอยู่ทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกันนะครับ ซึ่งแบบแรกก็คือการประดิษฐ์กระทงสี่มุมนะครับ แล้วก็การประดิษฐ์อย่างที่สองก็คือการประดิษฐ์กระทงสามมุมนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับจะเป็นกระทงมุมเดียวดุ้นก้นนะครับ อย่างที่สี่ก็คือกระทง สองมุมท้องแบนนะครับ แล้วอย่างสุดท้ายนั่นก็คือกระทง ขนมนะครับจากใบเตยนั่นเองนะครับ เราก็จะสร้าง pattern นะครับ ซึ่งเราจะใช้กระดาษ เอ สี่ นะครับ หรือว่ากระดาษแข็งต่างๆนะครับ ที่นักเรียนสามารถหาได้นะครับ สร้างเป็น pattern ที่เป็นลักษณะวงกลมก่อน ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ขนาด หก นิ้วนะครับ เดี๋ยวตามรูปตัวอย่างที่ครูขึ้นให้ข้างบนนี้นะครับ
สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมอย่างแรกก็คือ pattern นะครับ เราสร้างเป็น pattern ไว้นะครับ เป็นลักษณะของวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือประมาณ หก นิ้วนะครับ แล้วก็อย่างที่สองอุปกรณ์ของเรานั่นก็คือกรรไกรนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องเย็บกระดาษนะครับ วันนี้หรือว่าใครอาจจะไม่ใช้เครื่องเย็บกระดาษก็ได้นะครับ อาจจะใช้เป็นไม้กระแทนก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะใช้เป็นไม้ทางมะพร้าวหรือว่าเป็นไม้ไผ่เหลาให้บาง นะครับ pattern แล้วนะครับ
พอเราได้
แล้วทีนี้เราก็จะฉีกใบตองนะครับ หลายๆแผ่นเลยนะครับ มาวางซ้อนทับกันนะครับ เพราะเราจะตัดทั้งหมด เราจะตัดทั้งหมดหกแผ่นนะครับ เพื่อที่จะให้ได้กระทงในรูปแบบต่างๆนะครับ เราจะใช้ pattern วางนะครับ ซ้อนตัดใบตองออกมานะครับ ให้ได้เป็น วงกลมหกแผ่นนะครับ ซึ่งทีนี้พอเราได้หกแผ่นแล้วเราจะใช้เป็นคู่นะครับ กระทงอันแรกเราจะใช้เป็นคู่นะครับ ก็คือกระทงตัวแรก กระทงตัวที่สองเราก็จะใช้เป็นคู่นะครับ และกระทงแบบที่สามเราก็จะใช้เป็นคู่นะครับ และกระทงแบบที่สี่เราจะใช้ pattern ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สองแผ่นประกบกันหน้าหลังนะครับ และกระทงแบบที่ห้านะครับ เราจะใช้เป็นกระทงที่ประดิษฐ์มาจากใบเตยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกระทงแต่ละอย่างนะครับ เดี๋ยวไปดูอันแรกเลยนะครับ กระทงอันแรกนะครับ เราจะเริ่มที่กระทงมุมเดียวดุ้นก้นก่อนนะครับ ซึ่งกระทงมุมเดียวเราก็จะใช้ pattern สองแผ่นเหมือนกันที่เราตัดไว้นะครับ ซึ่งเราจะดูทางของริ้วใบตองเวลาเราวางใบตองซ้อนกัน ลักษณะริ้วของใบตอง เส้นริ้วใบตองจะตรงลงนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งเส้นริ้วใบตองจะไปทางแนวขวางนะครับ มันจะขัดกันนะครับ เพื่อให้ใบตองไม่แตกหักง่ายนะครับ ทีนี้มาดูวิธีขั้นตอนการทำกระทงมุมเดียวดุ้นก้นนะครับ เราจะพับลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ ใช้มือหัวนิ้วชี้นะครับ ใช้นิ้วชี้กดตรงกลาง แล้วพับกลับนะครับ อันนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับ มันจะกว้างเกินไป เราขยับมันออกหน่อยนะครับ ให้มันเหลือพื้นที่นิดเดียวประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ทีนี้ถ้าเรามีไม้กลัดเราก็ใช้ไม้กลัดได้เลยนะครับ แต่เพื่อความสะดวกสบายเราก็จะใช้เครื่องเย็บกระดาษนะครับ แม็กไว้นะครับ อ่ะพอเราแม็กเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กลับพลิกด้านขึ้นมา ลักษณะนี้มันก็จะมีมุมเดียวอยู่ตรงกลางนะครับ ลักษณะเหมือน อ่าข้าวต้มที่เราห่อไปนะครับขนมเทียนนะครับ ทีนี้ลักษณะมุมแหลมจะอยู่ตรงกลาง เราก็ค่อยๆพลิกขอบด้านข้างขึ้นนะครับ พลิกค่อยๆพลิกนะครับ ถ้าพลิกถ้าเราพลิกเร็วแรงใบตองมันก็จะแตกเปราะง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับกระทงมุมเดียวดุ้นก้นนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับกระทงแบบที่สองนะครับ ก็คือกระทงสองมุมท้องแบนนะครับ ซึ่งกระทงสองมุมท้องแบนเราก็จะตัดแพทเทิร์นเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เส้นริ้วใบตองก็จะไปตามแนวของมันนะครับทั้งสองฝั่งวางในแนวเดียวกันได้เลยนะครับ ทีนี้วิธีขั้นตอนการทำนะครับ เราจะทำทีละฝั่งนะครับอ่าเราจะจับฝั่งที่มีความความกว้างน้อยกว่านะครับ จับตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็พลิกฝั่งซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้เข้าไปด้านหลังทั้งสองฝั่งนะครับพลิกฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับพลิกเข้าไปข้างหลังนี่เราก็จะได้เป็นลักษณะมุมสองมุมนะครับ เรียกว่ากระทงสองมุมนะครับ ดูด้านหลังก็จะเป็นสองมุมเหมือนกันนะครับ ทีนี้พอเราได้ฝั่งหนึ่งแล้วเราก็ใช้เครื่องเย็บกระดาษนะครับ เย็บไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับ จับตั้งขึ้นแล้วพลิกด้านซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้เข้าไปด้านหลังนะครับ ต้องพลิกให้ถูกนะครับ ก็จะได้ลักษณะสองมุมเหมือนกันนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับเรือนะครับ นี่พอสำเร็จแล้วก็จะลักษณะคล้ายกับเรือนะครับ เป็นอันสำเร็จนะครับในกระทงแบบที่สองอันนี้ต่อไปนะครับเป็นกระทงอันที่สามแบบที่สามนะครับ ก็คือกระทงสามมุมนั่นเองนะครับ กระทงสามมุมจะจับจีบมุมคล้ายๆ กระทงมุมเดียวอันแรกนะครับ การวางใบตองก็จะวางเหมือนอันแรกเลยนะครับ ซึ่งเส้นใบตองก็จะไขว้กันนะครับ ฝั่งนี้จะเส้นริ้วใบตองจะตั้งขึ้นนะครับ ฝั่งนี้จะ ขวางมานะครับ คนละฝั่งนะครับ เพื่อไม่ให้ใบตองแตกง่ายนะครับ ทีนี้เราจะจับให้เป็นสามมุมแบ่งเท่าๆกัน ทีนี้เราจะไม่จับตรงกลางเหมือนอันแรกนะครับ เราจะค่อยๆจับ ทับกัน พับตรงมุมทับกัน มันจะไม่อยู่ตรงกลางนะครับ มันจะอยู่ตรงเกือบริมเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ เราก็ใช้เครื่องเย็บกระดาษเย็บไว้เลยหนึ่งมุมนะครับ แล้วทีนี้เราจะหามุมที่สองกับมุมที่สาม เราต้องแบ่งระยะห่างระหว่างมุมแต่ละมุมให้เท่ากันนะครับ อ่ะ นี้เราจับมุมที่สองขึ้นเหมือนกันนะครับ จับทับกันระยะห่างแค่นิดเดียวนะครับ ประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนนะครับ ระยะรอยพับนะครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องเย็บกระดาษเย็บไว้นะครับ อ่ะ ได้สองมุมแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำมุมที่สาม จับขึ้นมาแล้วก็พับซ้อนกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องเย็บกระดาษเย็บไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กระทงสามมุมนะครับ ดูมุมแรกมุมที่สองมุมที่สาม ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ จะมีสามมุม ระยะห่างนะครับ ต้องเสมอกันนะครับ ถ้านั้นมันจะไม่สามารถตั้งได้อย่างสมบูรณ์นะครับ อันนี้คือสามารถตั้งได้ใช้งานได้จริงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับกระทงแบบที่สามนะครับ กระทงอันต่อไปนะครับ เป็นกระทงแบบที่สี่นะครับ ก็คือกระทงสี่มุมนะครับ วางใบตองเหมือนเดิมนะครับ เส้นใบตองต้องไขว้กันนะครับ กระทงแบบที่สี่จะทำแบบเดียวกันกับกระทงแบบที่สามเลยนะครับ แต่กระทงแบบที่สามจะมีสามมุม กระทงแบบที่สี่ก็คือเพิ่มมุมขึ้นมาให้ได้สี่มุมนะครับ วิธีการนะครับจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ อ่าเราจะจับมุมเหมือนเดิมนะครับ จับริมๆนะครับ จับพับตั้งขึ้นนะครับ ทบกันนิดเดียว ระยะรอยพับประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องเย็บกระดาษเย็บไว้ ทีนี้กระทงสี่มุมเนี่ย เราพอทำได้มุมแรกแล้ว เรามุมที่สองเราต้องทำฝั่งตรงข้ามกับมุมแรกนะครับ อาจจับตั้งขึ้นเหมือนกัน ระยะรอยพับนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องเย็บกระดาษแม็กไว้อ่ะเราก็จะได้สองมุมแล้ว ทีนี้เราก็ทำสองมุมที่เหลือ ให้มันตรงข้ามกัน เราก็จะได้ระยะห่างแต่ละมุมเสมอกันนะครับ อันนี้มุมที่สาม มุมสุดท้ายก็คือ มุมที่สี่นะครับ อ่ะเห็นไหมกระทงพอเราแบ่งแล้วมันก็จะได้สี่มุมเท่าๆกันนะครับ ลักษณะของกระทงนะครับ ก้นจะเล็กเข้าไปปากจะกว้างนะครับ เพื่อที่จะใส่อาหารต่างๆลงไปนะครับอ่ะก็จะมองเห็นว่าเป็นสี่มุมนะครับ ข้างหลังก็เป็นสี่มุมเหมือนกันนะครับ สามารถตั้งได้นะครับ ใส่อาหารได้จริงนะครับอ่ะอันที่สี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับกระทงอันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายแล้ว ซึ่งกระทงสุดท้ายเนี่ยเราจะเป็นกระทงง่ายๆนะครับ จากใบเตยนะ ซึ่งปัจจุบันก็นิยมใช้มากๆนะครับ ทีนี้เราจะใช้ใบเตยครึ่งเสี้ยวนะครับ ครึ่งหนึ่งของก้านใบเตยนะครับ ตัดประมาณขนาดประมาณ นิ้วครึ่งนะครับอ่าเราจะตัด เพื่อเป็น pattern ไปใช้วัดอ่ะเราตัดใบเตยชิ้นนี้ออกมานิ้วครึ่งนะครับทีนี้ใบเตยที่เราเตรียมไว้นะครับก้านต้องสมบูรณ์แบบนะครับทีนี้เราจะใช้ใบเตยเนี่ยนะครับ ที่เราตัด pattern ไว้นะครับระยะที่เราวัดไว้ก็คือนิ้วครึ่งทีนี้เราจะตัดแค่ครึ่งใบตัดเข้าไปแค่ครึ่งใบนะครับ ปึ๊บอ่ะเราจะตัดไปทั้งหมดห้าครั้งนะครับวัดไปเรื่อยๆตัดไปห้าครั้งนะครับ อ่ะครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่ สาม ครั้งที่ สี่ ส่วนครั้งที่ห้าเนี่ยนะครับเราตัดใบเตยส่วนที่เหลือออกไปให้หมดเลยนะครับ พอเราตัดส่วนที่เหลือออกไปให้หมดแล้วครั้งที่ห้าเนี่ยที่เราตัดแบ่งครึ่งไว้เนี่ยเราจะเอาออกไปอีกครึ่งใบ ปึ๊บอันนี้เราเอาออกนะครับส่วนท้ายก็คือครั้งที่ห้าเราจะเอาออกเหลือเอาส่วนล่างออกเหลือแค่ส่วนบนไว้ส่วนล่างเอาออกส่วนบนเอาไว้นะครับทีนี้วิธีทำพอเราตัดแบบนี้แล้วเราก็จับมันประสานกันรอยตัดที่เราตัดไว้ จับมันโค้งมาแล้วก็ทับขึ้นข้างบน ชิ้นที่สองที่เราตัดไว้ก็โค้งมาทับขึ้นข้างบน ชิ้นที่สามที่สี่ก็เหมือนกันโค้งมาแล้วทับขึ้นด้านบนทีนี้มันจะเหลือชิ้นที่ห้าที่เราตัดแค่ส่วนล่างออกแล้วก็เหลือส่วนบนเราก็พับทบเข้ามาหาจุดเริ่มต้น แล้วเราก็แม็กติดได้เลย ใช้เครื่องเย็บกระดาษแม็กติดได้เลยนะครับอันนี้ก็กระทงใบเตยสำหรับใส่ขนมต่างๆก็เสร็จเรียบร้อยนะครับดูการประสานกันนะครับข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ อ่ะสำหรับกระทงทั้งห้าแบบนะครับเด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปหมดแล้วนะครับครูก็สาธิตไปถือว่ากระทงทั้งห้าแบบเนี่ยค่อนข้างที่จะนักเรียนจะสามารถประดิษฐ์ได้อย่างง่ายดายแน่นอนถูกต้องไหมครับซึ่งทีนี้ฟังนะครับทีนี้จะให้นักเรียนทำอะไรหลังจากที่นักเรียนได้ดูวิธีการทำทั้งห้ารูปแบบไปแล้วทีนี้สั่งงานนะครับให้นักเรียนนะครับแต่ละคนประดิษฐ์ทั้ง ห้าชิ้นนะครับการห่อกระทงการเย็บกระทงทั้งห้าแบบนะครับให้นักเรียนถ่ายเป็นคลิปวิดีโอขั้นตอนการทำของนักเรียนเองนักเรียนตั้งกล้องง่ายๆเลยแล้วก็บอกว่ากระทงชิ้นที่หนึ่งทำแบบไหนกระทงชิ้นที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าทำแบบไหนนักเรียนถ่ายเป็นคลิปแล้วก็นั่งประดิษฐ์มาแล้วก็ตัดต่อให้มันเรียบร้อย ไม่ต้องใช้ระยะเวลานานนะครับคลิปหนึ่งอาจจะใช้สามนาทีห้านาทีไม่ให้เกินนี้นะครับพอนักเรียนประดิษฐ์เสร็จแล้วถ่ายคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถเซ็นหรือว่าส่งเข้าในไลน์กลุ่มให้ครูได้เลยนะครับก็ให้ระยะเวลานักเรียนหนึ่งอาทิตย์เต็มกว่าที่เราจะได้มีโอกาสเจอกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในสัปดาห์ที่เรามาโรงเรียนกันนะครับบ๊ายบาย